รสชาติที่คุ้นเคย
อร่อย
เค็มดอก
รายการอาหารจะชงอร่อยอร่อยใบร้อนใบเผ็ดไปแล้ว
อร่อยอ่ะ
เอามาทำเทียมขอให้สั่งกากเทียมสั่งกระเทียมดูมันที่ สวัสดีออฟฟิศชาวไทยทุกคนวันนี้พบกับรายการออฟฟิศติดกินวันนี้เราจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือที่ไม่ได้อยู่บนเรือแต่มีเรืออยู่หน้าร้านในย่านลาดพร้าว-วังหิน มีเนื้อหมกตับหมกไม่ผัก
เอ้ยเปิดก่อนดีที่สั่งไปไหน
อ้าว
<laughs>
ร้านแรกที่เรามานะครับก็คือปอประทีปปอประทีปนี่มีหลายสาขามากที่นี่ก็มีที่นี่อยู่ที่รัชดา32ถ้ามาทางรัชดา32เนี่ยจะอยู่ตีนสะพานก่อนข้ามสะพาน
ใช่ ซ้ายมือ
แต่ว่าถ้ามาจากลาดพร้าววังหินเนี่ยข้ามสะพานมาก่อนแล้วอยู่ตีนสะพานเหมือนกัน
อยู่ขวามือ
อยู่ขวามือที่จอดรถเยอะนะที่จอดรถเยอะมาได้แต่ว่าถ้ามาช่วงเที่ยงเนี่ยคนน่าจะเยอะ
จริงจริงจริง
มาช่วงนี้นี่กำลังดีตอนนี้เวลาบ่ายสองครึ่งกำลังดีเดี๋ยวสั่งกันเลยรอเลยเอ้ยปอประทีปนี่หลายๆที่เขาบอกว่าอร่อย
แต่เขาบอกว่าแต่ละร้านแบบรสชาติไม่เหมือนกันนะ
ก็ฝากคุณประทีปด้วยนะครับ
<laughs>
ถ้าดูอยู่เดี๋ยวไปดูเลยเดี๋ยวสั่งก่อนไปดีครับไปดี มาแล้วครับมีเนื้อหมกตับหมกครับรวมเลยครับ
นี่ทุกคนแบบน้ำมันคลุกคลิก
นี่เผ็ดน้อยนะครับเดี๋ยวลองน้ำก่อนนะครับ
อุ้ยเขาสั่งแห้งหรือสั่งน้ำวะ
เผ็ดน้อยเผ็ดน้อยกินได้ถ้าใครแบบไม่กินเผ็ดมากเนี่ยงั้นทำให้สั่งเผ็ดน้อยหรือว่าไม่เผ็ดเลยแล้วมาปรุงพริกเอาไอ้นี่เขาสนต่อไปเส้นครับเส้นหมี่อ้าวแย่งกูไปซะแล้ว
<laughs> จะกินก่อนตอบหมกเส้นเล็ก อืม อืม ตับจุยจุยมากมาก
มาครับเส้นหมี่ครับ จัดเลย
เป็นไง เป็นไงเผ็ดปะ แต่ว่าน้ำเขาอะคลุกคลิกมากเลยเนาะ มันเลยแบบเขาใส่น้ำน้อยมันเลยทำให้แบบว่ารสชาติมันเข้มข้น
ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำน่าจะน้อยอยู่แล้วแต่เมื่อกี้เส้นหมี่ไม่ได้นุ่มมากแต่ว่าพอให้เคี้ยวแบบ
อืม
ต่อไปนี่เลยเนื้อหมก ตับหมก นี่เลยครับ โรยท็อปปิ้งซะหน่อยแล้วกัน นี่ครับ ไปครับ
ร้อน
ไม่ร้อนแล้ว
เผ็ด
รายการอาหารจะชงอร่อยอร่อยใบร้อนใบเผ็ดไปแล้ว
อร่อยอ่ะ
เนื้อหมกตับหมกดีอยู่ที่ครับ
อุ้ยหล่น เอามาเอามา มันต้องกินก่อน อันนี้เป็นหมูหมกแล้วก็ท็อปด้วยกากเจียวแล้วก็ผักบุ้งนิดนึงนะทุกคน
ต่อครับ เห็นน้ำตากูปะก็บอกแล้วนะถ้าใครกินแบบไม่เผ็ดเนี่ยแนะนำแบบ
บอก
ไม่ใส่พริก
กำชับเขาว่าไม่ใส่พริกเพราะมันเผ็ดค่อนข้างที่จะเผ็ดมาก
หมดแล้วครับ คำสุดท้ายครับไป โดยรวมเนี่ยก๋วยเตี๋ยวชามเนี้ยชามสีขาวเนี่ยชามละ20 บาทกากเจียวเนี่ย20 บาทถ้าเป็นเส้นบะหมี่ชามสีเขียวเงี้ย ชามละ30บะหมี่กับวุ้นเส้น
อ๋อราคามันจะต่างกันใช่ปะ
ให้ดูบะหมี่
อุ้ยมันเยอะกว่าด้วยไงปริมาณอะ
ปริมาณมันจะเยอะกว่านะ บะหมี่30 บาทถ้วยใหญ่กว่าน้ำตาไหลเลย
ใครสั่งเส้นเล็กอะมันดูดน้ำใช่ปะ <laughs> น้ำหายไปแล้วแกฉันสั่งน้ำนะเว้ย
โอเคร้านแรกประมาณนี้เดี๋ยวไปต่อร้าน2กันเลยอยู่ใกล้ๆกันลาดพร้าววังหินไป
เอ้ยมา
ยังกระจัดวาง เบาๆไป มาแล้วครับอาหารก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาลุงหนวดเจ้าเก่าสาขา2อยู่ตรงข้ามโกโรตี
โกโรตีอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอันนี้ ไม่รอกล้องเลย
<laughs> ดูดิ อยาก อันนี้กลมกล่อมแบบว่าไม่เผ็ดโดดอันนี้เป็นเนื้อ อร่อย เส้นเล็กนุ่มมากเลยเส้นเล็กร้านเนี้ยเหนียวเหนียวนุ่มเลยเส้นดีน้ำซุปดีไม่เผ็ดโดด
มาแล้วครับโอเคมาแล้วครับมึงจะได้กินไหมเนี่ย
เนี่ยมีคนสั่งเลยนะเนี่ย
อีเวน
เข้ากล้องเลยฮะ
มึงจะได้กินเมื่อไหร่เนี่ย
<laughs>
หมดยัง หมดแล้วนะโอ้มาแล้วครับรอบนี้ขออภัยกับไมค์ด้วยนะเดี๋ยวรอบหน้าตั้งใจเดี๋ยวเอาไมค์ที่แท้จริงมา
เราไม่สั่งกากเจียวเขาหรอ
กากเจียวอะ
เอาสั่งกากเจียวให้หน่อยดิ กากเจียว
กระเทียมเอามาทำกระเทียมบอกให้สั่งกากเจียวสั่งกระเทียมดูมันพี่
<laughs> อุ้ยมันเป็นแบบนี้ มันเป็นแบบนี้ขอก่อนแล้วนะ <laughs> อันนี้มันจะดูแบบว่ามีความกรุบมากกว่านี่แล้วก็คลุกๆไปอย่างนี้เลย
กูไม่ได้กินอีกแล้ว
กรอบมากได้ยินปะ
ไม่ได้ยิน
นี่เหรอ
หิวไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นนะ
<laughs>
มาแล้วครับ เนื้อกูสุกแล้วมั้งเนี่ยอันนี้เส้นหมี่เนื้อหมกเหมือนเดิมครับไปก๋วยเตี๋ยวเรือสไตล์ครับลุยครับ มาครับเริ่มจากน้ำซุปครับ ไม่ต้องปรุงนะที่เนี่ยต่อไปเส้นครับน้ำซุปดีมากเลย ตับหมกครับ เนื้อหมกตับหมกครับกากนะครับอันนี้ขึ้นชื่อเลยเทไปเลย ขอตับอีกสักชิ้นหนึ่ง
อืม
ไปครับ มันมีโคตรดีอ่ะ
บอกแล้วมันดี
ได้ยินเสียงมั้ย
ไม่ได้ยิน
ฟัน
<laughs> อุ๊ยทุกคนเห็นอะไรที่หน้าเลนปะ น้ำลายโยก จริงเหรอ
อุ้ยเปื้อนหมดเลย กลับมาครับทุกคนกลับมาครับอันนี้กากเจียว100 บาท ไปครับ กากเจียวครับไป
แล้วกากเจียวกับกากหมูต่างกันยังไงวะ
ย้ำราคาอีกรอบหนึ่งอันนี้20 บาท20 บาท20 บาท
อันนี้ถ้วยเล็ก15อันนี้ถ้าเกิดเป็นกล่อง100 บาท
ไปเดี๋ยวเราไปต่อร้าน3มาเลยไป และร้านสุดท้ายครับของวันนี้นะครับกับคอนเทนต์ก๋วยเตี๋ยวเรือที่ไม่ได้อยู่บนเรือแต่มีเรืออยู่หน้าร้านครับและนี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา
แต่มีเรืออยู่หน้าร้าน เรืออยุธยา ลาดพร้าววังหินสี่
ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาลาดพร้าววังหิน4อันนี้จะไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวเรือนะมันจะมีแบบเมนูที่แปลกตาก็คือหมูแซ่บ
อืม เนื้อแซ่บเปื่อยแซ่บลูกชิ้นแซ่บตับแซ่บ
เนื้อแซ่บเปื่อยแซ่บลูกชิ้นแซ่บโตแซ่บปลายปิวแป๊บนึง
<laughs> อุ้ย
รอก่อน เอากลับมา
แล้วก็
แล้วก็หมกแซ่บ
อ่า
หมกแซ่บ
จะบอกก่อนว่าที่เราเลือกมา3ร้านเนี้ยคือร้านอร่อยที่เราเคยมากินกันเราก็เลยมา
แต่ว่าน่าจะมีร้านอื่นด้วยแต่ว่าอยู่ละแวกใกล้หน่อยืแต่อันนี้อยู่ใกล้ออฟฟิศเรา
อ ม อ่าใช่
เอาสบายว่างั้นแหละ
เออ <laughs> โอ้ยอันนี้ก็น่ากิน <laughs>
อันนี้อร่อยอ่ะ ไม่ใช่คนละร้านแล้ว อันนี้อร่อยอันนี้อัญชันมะนาว
อ่า
อันนี้อยู่ตรง
ลาดพร้าววังหินสี่
ถ้าเข้ามาจากโชคชัย 4เนี่ยเจอเลยและร้านจะอยู่เยื้องๆกับโรงเรียนฤทธิ์ไกรศึกษา
โชคชัยสี่ อืมอยู่ตรงข้ามร้านโคตรยำ
แล้วก็ อยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลเปาโลสั่งไปแล้วรอดู คุยกับกล้องก่อน คุยกับกล้องก่อน
อันนี้คือเป็นหมูหมกตับหมกอันนี้แบบลวกแบบสะดุ้งสะดุ้งพอดีกำลังดีรอบนี้เราสั่งเป็นวุ้นเส้น รสชาติที่คุ้นเคย
อร่อย
เค็มดอก <laughs> อร่อย
ร้านอื่น
ร้านนี้ <laughs> อร่อยร้านนี้เรามากินบ่อยทุกคนอันนี้ที่เด็ดไม่แพ้กัน
อ่ะ คนเดียวเลย
เลยขอไปเลยเอาน้ำอีกหน่อยนึง จับ อืม อืม
ซุปก่อนนะครับ อุ้ยไม่ต้องปรุงได้เลยไปครับ ผมไม่รู้จะมองกล้องไหนได้เนี่ยไปครับ ดี เนื้อหมกครับ
ตับเขาดีมากเลยนะ กินไหม
นี่ไง
อืม
เต็มคำครับ เรามาลองเนื้อเสียบ
เนื้อแซ่บ
คือยังไม่ถึงขั้นแซบแล้วก็ไม่ถึงแสบไปลุย ไปครับ ไม่รู้รู้สึกว่าน้ำซุปมันจะเข้มกว่า
อืมอันนี้เข้มข้นกว่า
อันนี้เข้มข้นกว่า
อืม
เดี๋ยวเรากินนี้เสร็จกลับบ้านแล้วไม่ทำงานแล้ว
<laughs>
ปิดด้วยกากหมูครับ กรอบเฉย จบไปแล้วครับกับ 3 ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่ไม่ได้อยู่ในเรือแต่มีเรืออยู่หน้าร้านครับถ้าถามว่ามีอะไรคล้ายๆกันน่าจะเป็นเรื่องราคาที่จะ
แต่มีเรืออยู่หน้าร้านค่ะ อืมใกล้เคียง
ใกล้เคียงที่จะอยู่กันในโซน20
อ่าใช่
บาท25 บาทประมาณนั้นแล้วก็มีเรื่องผัก
อืม ผักเขาจะมีให้ทุกร้านผักฟรีก็จะมีแบบว่าพวกถั่วงอกผักชีใบเลื่อยใบโหระพาอะไรเงี้ยเอาไว้แกล้มกรุบกรุบ
ที่มีอีกทุกร้านก็คือกากหมูกากเจียวอะไรอย่างนี้แต่ว่า
texture แต่ละร้านไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันถ้าชอบร้านไหนก็ไปฟังเสียงกันเอานะครับ3ร้านที่เคี้ยวให้ดูทุกร้านเดี๋ยวไปดูว่าคลิปหน้าจะกินอะไรแถวไหนที่ไหน
อืม เมื่อไหร่อย่างไร
เมื่อไหร่ อย่างไรไม่ได้อะไรเลยโอเคหรือว่าน้องๆหนูๆคนไหนแบบมีร้านแนะนำแบบร้านนี้อร่อยโอเคแนะนำหน่อยเดี๋ยวจะไปจะบอกว่าอยู่นครศรีอันนี้ก็ถ่อไปไม่ถึงนะ
<chuckles> เออ เออแนะนำ
แต่ถ้ามีลูกค้าเดี๋ยวไปให้ไป้ได้ไปเจอกันคลิปหน้าออฟฟิศติดกินครับ
<chuckles> ไปได <chuckles>
let's go.